เที่ยวทอดน่อง อี พี นี้นะครับ เสกโต้งพาเพื่อนๆขึ้นเหนือมุ่งหน้าสู่จังหวัดพะเยา กับการเที่ยวรอบทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ทั้งกินเมนูเด็ดห้ามพลาด ทั้งเที่ยวกับการพายเรือรอบกว๊าน รวมไปจนถึงกิจกรรมที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก กับการเวียนเทียนในน้ำ อี พี นี้จะเป็นอย่างไรออกเดินทางไปด้วยกันได้เลยจ้า สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อยู่กับเสกโต้งอีกแล้วนะฮะ และนี่คือรายการ
เที่ยวทอดน่องครับผม
ใช่ อี พี นี้เราพาทุกคนมาเปิดแมปใหม่นะ เพราะว่าเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในจังหวัดที่เรายังไม่เคยพามาเที่ยวมาก่อนเลย นั่นก็คือจังหวัดพะเยานั่นเองนะครับผมสำหรับการมาพะเยาจริงๆมันก็มาได้หลายทาง มาทางรถทัวร์ก็ได้ หรือจะมาแบบที่เรามาก็คือบินแอร์เอเชียนะฮะ สายการบินราคาประหยัดมาลงที่เชียงใหม่ แล้วก็เช่ารถขับต่อมาก็ได้
ใช่
อืมอย่างอันนี้เราก็มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะฮะสำหรับสภาพเส้นทางการขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไงบ้าง
ถือโอเคนะ
อืม
ใช้ได้แล้วก็รถอะตอนแรกคิดว่าเหมือนแบบน่าจะเยอะแต่เหมือนแบบชิลอยู่
อืม เออ
เออใช้ได้
ก็ เพื่อนๆก็สามารถมาลองขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวกันได้จะได้ชมวิวรับบรรยากาศอย่างเต็มที่นะอ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันดีกว่านะครับว่าในพะเยาจะมีอะไรให้เราเที่ยวและมีกิจกรรมอะไรให้เราทำด้วยไปสำหรับใครที่จะมาขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวแบบเรานะฮะก็อย่าลืมที่จะติดเอาเสื้อกันฝนเผื่อมาด้วยนะครับเพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยมันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยเผื่อฝนตกจะได้ไม่ลำบากนะฮะจากจุดชมวิวกว๊านพะเยานะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมุ่งหน้าไปทานอาหารกันก่อนที่บริเวณริมกว๊านแถวแถวแถบโบราณสถานบ้านร่องไฮครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารริมกว๊านนะครับแต่ว่ากว๊านวันนี้ไม่มีน้ำจริงๆก็มีแหละแต่หญ้าขึ้นเยอะไปหน่อยครับเขาบอกว่าหนึ่งในเมนูขึ้นชื่อก็คือกุ้งเต้น
อืมนะครับพี่เขาว่ามีอะไรแนะนำ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ
มีกุ้งเต้นเจ้า
เห็นไหมบอกแล้วกุ้งเต้น
กุ้งเต้นปลาเส้นทอด กุ้งฝอยทอด แหนมเอ็นไก่เอ็นแหนมซี่โครงวันนี้มีห่อหมกกะทิ
ห่อหมกกะทิ
ค่ะ เป็นห่อหมกปลานิลนี่แหละค่ะ แต่เราไม่ใส่แป้ง มีแต่ไข่กับกะทิ
อ่
อ๋
แล้วก็เนื้อปลา
า
อ
ค่ะ
งั้นก็ห่อหมกแล้วก็กุ้งเต้น
ได้ อ่า
สองละ
Five minutes later.
และตอนนี้อาหารก็มาแล้วทุกคนเสิร์ฟเร็วมากใช้เวลาในการนั่งชมวิวได้ไม่ถึงห้านาทีแน่กับเมนูไฮไลท์เลยอันนี้นะจ๊ะมาในโถ กุ้งเต้น อ่ะ ของโปรดของตัวเอง ตึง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 
เหมือนอยู่ในผับกัน
นั่นไงรอ ชัวร์ป่ะ เออได้ยินเสียงตึกตึก เด้งดึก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  จะเปิดแล้ว เสียงข้างในดึกดึกดึกเลยอ่ะ อุ้ยเต้นออกมาแล้วอุ้ย เฮ้ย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  อืม ทำไงอ่ะ เฮ้ย อ้าว
อย่างนั้น
อ้าว ยังไง
อะไรนะ
ยังไง
เปล่า ที่เหลือคือกินนั่นแหละ
แต่อันเมื่อกี้คือปล่อยไปแล้ว
เหมือนตกเนี่ย การกินกุ้งเต้น นี่ต้องอย่างนี้นิดนึง การคลุกเคล้าครับท่านผู้ชม ดึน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 กุ้งเต้นแล้วก็เต้นตามกุ้งกุ้งเต้นแล้วก็เต้นตามกุ้ง
ก็ยังเต้นอยู่กินได้แล้วมั้ง
ก็ได้แหละ
อ่ะชิมจ้ะอ่ะอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ ไง
ชอบให้สลดนิดนึงอ่ะไม่ชอบอย่างเงี้ย
สลดเหรอ ก็ต้องแบบ เล่าเรื่องเศร้าไหมจะได้สลดนิดนึง
มากินเอง
อ่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวผัดนะจ๊ะข้าวผัดหมูเอามากินเป็นแบบ กับ เขาเรียกอะไรอ่ะกินแกล้มกับนี่กุ้งเต้นแล้วก็อันนี้เป็นห่อหมกกะทิ
ที่พี่เขาแนะนำเนาะ
อ่าเขาบอกแนะนำ
หน้าตาน่าทานมากเลยนะ
ใช่จริงๆนอกจากสองเมนูนี้ก็มีอีกหนึ่งเมนูก็คือทอดมันปลากรายแต่พี่เขาบอกว่าปลากรายเพิ่งมาแล้วก็ ยังไม่ได้ทำ
ดูที่คือผักอ่ะให้มาแบบแน่นมากคือผักแบบไม่ห่วง
มาทั้งสวนเลย
ดูดิ เนาะ
สำหรับใครชอบกินผักก็โอเค อ่าแล้วก็นี่น้ำปลาพริกสิ่งที่ขาดไม่ได้นะจ๊ะมาชิม เขาขอเริ่มชิมจากห่อหมก ห่อหมกก็อร่อย ห่อหมกเป็นห่อหมกปลานิล ถามว่ารู้ได้ยังไง เพราะพี่เขาบอกตอนที่สั่งเมื่อกี้ไม่ได้ว่าชิมเข้าไปแล้วรู้หรอกว่าไอ้ปลานี้คือปลานิลแต่คือเนื้อปลาแน่นมาก หลายๆบางที่อ่ะถ้าเราไปสั่งห่อหมกมันจะเป็นแบบกะทิใช่ปะอันนี้แบบเนื้อปลาแบบเน้นๆเลยทุกคน แต่ว่า ห่อหมกนี่รสชาติค่อนข้างจัดนิดนึงถ้ากินกับข้าวกินกับข้าวผัดอะไรเงี้ยก็จะเข้ากันพอดีเลย
ข้าวผัด คนชอบเผ็ดนะ
ห่อหมก
อืม ข้าวผัดคือหอมมากเลยท่านผู้ชม
อืม
คือแบบ มีกลิ่นขี้กระทะ <laughs> อย่างเงี้ยอร่อย
อืม
อืมเครื่อง
อืม
อืมทุกอย่างอร่อยหมดเลยอ่ะ
กินแก้มกับผัก เลิศ
อืม
ก็ เมื่อกี้ลองถามพี่เขา ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมาให้เห็นแบบวิวน้ำเต็มๆจึ่งๆเลยนะ ให้มาช่วงสิ้นปีพฤศจิกาลอยกระทงอะไรเงี้ยธันวามกราน้ำจะยังสูงอยู่ แต่พอช่วงที่ หลังจากกุมภาไปแล้วอ่ะน้ำจะลดแบบมันใกล้หน้าแล้งอะไรเงี้ยยิ่งหน้าแล้งก็คือยิ่งแห้งประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป เช็คอินกันแน่นอนว่ามาเที่ยวพะเยาจุดเด่นก็คือกวานพะเยา เพราะฉะนั้นโรงแรมเราก็ต้องอยู่ติดกวานพะเยาอ่าแต่เดี๋ยวโรงแรมเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
อืม
เดี๋ยว เราลืมอะไรไปหรือเปล่า
กุ้งเต้น
เออ <laughs> อุตส่าห์เขย่าซะจะเป็นแทบตาย ยังเขย่าอีกเหรอ มามาเขาจะตักแล้วนะ ไปเข้าไปเต้นในปากเขาแล้วกัน อุ้ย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  กุ้งเต้นที่เนี่ยจะบอกว่ากุ้งตัวใหญ่มากเนาะ
อืมตัวใหญ่จริง
ใหญ่กว่าที่เคยเห็นโดยทั่วๆไป แล้วก็เป็นกุ้งเป็นหมดไม่มีกุ้งตายเลย
อร่อย
ยกให้เป็น the best of กุ้งเต้นเลยเนาะ
อืม
อืม อ่ะ กินละ กินจริงๆละ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรม
อืม
อิ่มจนหนังท้องตึงแล้วนะครับ ตอนนี้หนังตาก็เริ่มจะหย่อน เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปส่องดูที่พักของเรากันดีกว่านะฮะ ซึ่งเป็นที่พักที่อยู่ริมกว๊านพะเยาด้วย และที่นี่ก็คือนาคาธารารีสอร์ทครับ หลังจากที่เราเข้ามาถึงนะฮะ ก็จัดการเช็คอินให้เรียบร้อย แล้วก็โดดขึ้นรถไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยฮะ
พี่เขาก็จะขับรถมาส่งเราที่หน้าห้องเลยนะครับผมนะไป
นี่บ้านของเราที่เราอยู่ก็จะเป็น
ห้องเราหมายเลขพี หก
พีหก
ใช่
ดึนดึนดึนราคาห้องเท่าไหร่ราคาห้องอะไร
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ว้าว
รวมอาหารเช้าด้วย
ไปเลยเราก็ไปด
อืมู อืม โอ้ อันนี้น่าจะเป็นครั้งหนึ่งที่เสกะโต้งมานอนห้องที่รู้สึกว่าดูดีขนาดนี้นะทุกคน
ใช่
เพราะปกติไม่ค่อยมีแบบโซฟงโซฟาอะไรที่ขนาดนี้
อืม ห้องน้ำโอ้ยใหญ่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 ป่ะ
อืม
นอนในนี้ป่ะล่ะ
ให้ตัวเองนอนอ่ะบ๊ายบาย
อ่าไม่ไปนอนแล้วนะสายฉีดให้นะแล้วก็นี่
อ่า สบู่แชมพ
จุกจุกแหม
ู amenity พวก อ่าเขาเรียกอะไรไม้แคะหู อันนี้อะไรอ่ะ
อย่า
แปรงสีฟัน
เออแปรงสีฟัน
แก้วน้ำอะไรก็มีในห้องน้ำนะจ๊ะ
เฮ้ยคุณผู้หญิ
อื
ง
มไดร์เป่าผม
ไม่พกไม่ต้องพกมานะ
อืม
ให้น้ำหนักเยอะเพราะเราประหยัด
ใช่ โดยเฉพาะ
โดยที่
ถ้าหากว่าเพื่อนๆบินมาแบบเรานะฮะ กับสายการบินแอร์เอเชียที่แบบว่าโปรอะไรอย่างงี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มอ่าอ่ะนอกจากในห้องน้ำแล้วเรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกด้านหน้ากันบ้างนะครับ
อืม
นี่
โอวัลตินกาแฟ
กาน้ำร้อนพร้อม
อืมน้ำนะทุกคนมีให้อยู่แล้ว
มีแช่ในตู้เย็นสองขวด แล้วก็มีข้างนอกอีกขวดนึงเป็นสามขวดแน่
อ๋อเหรอ อ๋อ
อืม
อืมโอเคนะทีวี
เครื่องปรับอากาศ
โอ้นั่งดูห้องใหญ่มากเลยเนี่ย
อืมอืม
นี่ตีให้ประมาณเท่าไหร่หกคูณหกไหม
หกคูณหกเมตรเหรอ
เออ
ไม่รู้ทักษะการกะเกณฑ์ของเขามันแย่มาก
หรือว่าหก หกคูณเจ็ดอะ
ไม่ว่าห้องจะเท่าไหร่ อันนั้นไม่สำคัญ เพราะว่าห้องนี้ยังคงพิเศษนั่นก็คือวิวด้านนอกนี่แท้แด
สระว่ายน้ำท่านผู้ชม
น นี่จ้ะสระว่ายน้ำที่เราสามารถเล่นน้ำได้แล้วก็ชมวิวกวานพะเยาได้ในตอนเย็นๆก็คือดูพระอาทิตย์ตกกวานไปเลยอย่างนี้อืมแล้วก็เมื่อกี้สอบถามพี่เจ้าหน้าที่นะครับ เขาบอกว่า <coughs> เราลงเล่นน้ำตอนไหนก็ได้สระไม่มีปิด แต่อย่าลืมดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยโดยเฉพาะบ้านไหนที่พาเด็กมาเออเรื่องนงเรื่องน้ำอะไรอย่างนี้ค่อนข้างอันตราย เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในความดูแลตลอดเวลานะจ๊ะ
และถึงแม้เพื่อนๆจะไม่ได้เข้าพักในห้อง Pool Access นะครับ ที่นาคาธาราเนี่ยเขาก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลาง ที่ก็สามารถชมวิวบรรยากาศกวานพะเยาได้อย่างสวยงามไม่แพ้กันเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าบรรยากาศดีขนาดนี้ ถ้ามาเที่ยวพะเยาครั้งหน้าไม่มาพักที่นี่ไม่ได้แล้วนะ และนอกจากสระว่ายน้ำแล้วนะครับ ที่นี่เขาก็ยังมีจักรยานให้เพื่อนๆสามารถไปปั่นเที่ยวรอบเมืองพะเยากันได้แบบฟรีๆอีกด้วยอ่าถ้างั้นอย่ารอช้า เพราะเดี๋ยวเสกะโต้งจะพาเพื่อนๆลองไปขี่รถเล่นไหว้พระกันสักวัดสองวัดละกันครับ เริ่มต้นกันที่วัดแรกกับวัดศรีโคมคำซึ่งอยู่ห่างจากที่พักประมาณ สองกิโลเมตรครึ่งครับสำหรับวัดนี้นะฮะก็จะเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกและก็แห่งเดียวในจังหวัดพะเยา เป็นที่ประดิษฐานองค์พระเจ้าตนหลวง พระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสนที่มีองค์ขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองล้านนา และก็จังหวัดพะเยาครับ และถ้าหากเพื่อนๆยังมีแรงเหลือนะครับ เราแนะนำให้เพื่อนๆเดินทางกันต่อไปที่วัดพระธาตุจอมทอง ซึ่งอยู่ห่างจากวัดศรีโคมคำไปแค่ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ โดยวัดพระธาตุจอมทองนะครับ จะตั้งอยู่บนเขากลางเมืองพะเยา เป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุจอมทอง ซึ่งภายในเนี่ยก็ได้บรรจุพระเกศาธาตุและพระธาตุแขนขวาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ครับ แม้จะไม่ปรากฏหลักฐานว่าองค์พระธาตุองค์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อใด แต่มีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อครั้งสมัยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนภูกามยาว พระองค์ได้เสด็จประทับแรมบนดอยแห่งนี้ และได้มีการมอบพระเกศาธาตุให้แก่พระเจ้าอโศก เส้นพระเกศานั้นจึงได้ถูกนำมาฝังและสร้างเป็นเจดีย์ทับไว้ ก่อนที่ต่อมาในภายหลังจะมีการร่วมกันบูรณะองค์พระธาตุขึ้นมาใหม่ จนกลายเป็นองค์พระธาตุแบบที่เราเห็นในปัจจุบันครับ และหากเพื่อนๆได้มีโอกาสขึ้นมากราบสักการะพระธาตุจอมทองกันแล้วนะครับ เราก็มีอีกหนึ่งสถานที่ไฮไลท์ที่ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาด นั่นก็คือพะเยาสกายวอล์กอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดพะเยาครับ สกายวอล์กแห่งนี้นะครับมีความยาวกว่า สองร้อย เมตรด้วยกัน บริเวณปลายสกายวอล์กจะเป็นหอระฆัง และเป็นจุดชมวิวที่สามารถชมวิวกว๊านพะเยาได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ หากเพื่อนๆมีโอกาสขึ้นมาที่นี่ในช่วงเย็นนะครับ จุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกเหนือกว๊านพะเยาได้อย่างดีทีเดียวเลยล่ะฮะ
และตอนนี้นะฮะเราก็พาทุกคนมาอยู่ในงานอีกหนึ่งเทศกาลที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วย
อืม
อ่านั่นก็คืองานเทศกาลเวียนเทียนกลางน้ำนั่นเองนะครับผมที่กว๊านพะเยานะเพื่อนๆที่อยากลงไปเวียนเทียนกลางน้ำนะครับก็ต้องเข้าไปทำการจองกันก่อนนะฮะทาง Facebook Page เดี๋ยวเราขึ้นให้ทางด้านล่างละกัน อันนี้เขาจองล่วงหน้ามาแล้วตั้งแต่วันแรกเลยนี่แล้วเราก็จะได้เป็นนี่มาจ้า จะบอกว่าของแท้เนี่ยฟรีตลอดงานไม่มีที่จะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะเออถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแปลว่าอาจจะเป็นมิตร
อืม
มิจฉาชีพนั่นเอง
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าในงานเวียนเทียนกลางน้ำเนี่ยเขาจะมีอะไรกันบ้างนะ
หลังจากที่แดดร่มลมตกนะครับ ก็จะเริ่มต้นกันที่ขบวนแห่ทางวัฒนธรรมครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละวันสำคัญทางศาสนานั่นเอง เพราะในหนึ่งปีนะครับ การเวียนเทียนทางน้ำเนี่ยจะมีแค่สามครั้ง นั่นคือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และก็วันอาสาฬหบูชาครับ หลังเสร็จสิ้นขบวนแห่นะครับ ใครที่ลงทะเบียนไว้แบบเราเนี่ย ก็จะได้รับแจกดอกไม้ธูปเทียนมาเป็นกรวยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยฮะและเมื่อประธานในพิธีมาถึง ซึ่งก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ก็จะเริ่มต้นการเดินขบวนจากบริเวณจุดจัดงานไปยังท่าเรือกว๊านพะเยา เพื่อที่จะเตรียมลงเรือไปยังวัดติโลกอาราม ที่อยู่กลางกว๊านนั่นเองครับ โดยพิธีเวียนเทียนกลางน้ำนะครับ ได้ริเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันอาสาฬหบูชาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองฮะ และก็ถูกจัดต่อเนื่องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สืบต่อเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันครับและตอนนี้ขบวนเรือพายก็พร้อมที่จะพาเราและเพื่อนๆ ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพิธีเวียนเทียนกลางน้ำแล้วล่ะครับ แต่ก่อนที่จะลงเรือก็อย่าลืมที่จะสวมเสื้อชูชีพให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยในการทำกิจกรรมทางน้ำด้วยนะครับ เราใช้เวลาในการนั่งเรือพายไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ข้ามจากฝั่งตัวเมืองพะเยา มาถึงวัดติโลการาม ที่อยู่บริเวณกลางกว๊านพะเยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยวัดแห่งนี้นะครับ ตามประวัติแล้วถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า ก่อนที่จะจมลงใต้น้ำไปพร้อมๆกับองค์หลวงพ่อศิลาพระประธาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พร้อมๆกับการสร้างประตูกว๊านพะเยาเพื่อกักเก็บน้ำนั่นเองครับ จนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่น้ำในกว๊านพะเยาลดต่ำลงกว่าปกติ จึงทำให้มีการค้นพบหลวงพ่อศิลาขึ้นอีกครั้ง สำหรับพิธีกรรมการเวียนเทียนทางน้ำในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นการเดินเวียนเทียนสามรอบ รอบองค์หลวงพ่อศิลา ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำ ณ จุดเดียวกันกับวัดติโลการาม ที่เคยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อสมัย ห้าร้อย กว่าปีก่อนครับ ซึ่งหากเราย้อนเวลากลับไปเมื่อสมัยสักสิบกว่าปีก่อนนะครับ ในยุคนั้นวัดติโลการามยังไม่ได้มีพื้นดินกว้างมากเท่าปัจจุบันนะครับ พิธีการเวียนเทียนทางน้ำในยุคสมัยนั้นนะครับ จึงทำได้โดยการให้พุทธศาสนิกชนลงในเรือ และให้ชาวบ้านพายเรือเวียนรอบเกาะวัดติโลการามครบสามรอบ จึงเป็นที่มาของพิธีกรรมการเวียนเทียนทางน้ำนั่นเองครับแต่ถึงแม้พิธีกรรมจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ ความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อหลวงพ่อศิลาและวัดติโลการาม ก็จะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปครับ หลังจากทำบุญกันอิ่มอกอิ่มใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราพาเพื่อนๆกลับเข้าฝั่งเพื่อไปหาอะไรทานให้อิ่มท้องกันดีกว่าครับ โดยบริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับ ก็จะมีการมาออกบูธขายสินค้าอาหาร รวมไปจนถึงงานแสดงแสงสีเสียง และก็งานแสดงพลุต่างๆด้วยล่ะครับ
และตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เนรมิตโต๊ะทานข้าว
ใช่เรียบร้อย
อืม ได้นั่งกินแบบริมกวาน ได้ยินเสียง
อืม
รีดริ่งเรไรอะไรอย่างงี้ในยามค่ำคืนเนาะ
อืม
เออ ก็มื้อนี้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย มีปลาเผาหนึ่งชุด ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
มีอันนี้อะไรนะของตัวเองเนี่ย
ไอ
พริก พริกสอดไส้ พริกยัดไส้
เออพีเอสไอเลย
ไม้ละสิบบาทก็สี่ไม้สี่สิบ
อืม
แล้วก็ที่พีคมากก็คือต้มยำไข่ ที่ไข่แบบ
เหมือนแบบสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ไข่แบบเน้นๆอ่ะเป็นประมาณไข่ก้นหม้ออะไรอย่างเงี้ย
ป้าบอกสุดท้ายแล้ว
แต่ว่าขายคือยี่สิบบาท
เออ ยี่สิบบาท
อืม ยี่สิบบาท แต่ไข่แบบจุกๆเลยทุกคน แล้วก็มีปลาหมึกยัดไส้นะ อันนี้เจ็ดสิบบาท อ่า ลืมลืมมีของว่างเป็นสตรอเบอรี่อีกหนึ่งถุงหนึ่งร้อยบาท ก็เป็นสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทจ้า นี่ เพื่อนๆก็สามารถเลือกเนรมิตของกินได้ตามชอบ
มื้อนี้ ได้
เนอะ
เหมือนที่นี่เวลาวันงานอะดูดิ
อืม
เขาปล่อยโคมขึ้น
อืม
ตรงนี้เท่าที่เห็นก็คือเป็นสิบเลยอะ
เออ ก็ยังเห็นขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นนะ
เห็นอืมก็ยังแบบ
ก็ถือว่าเป็นอีกเมืองเล็กๆที่น่ารักเนาะ
น่าร
อั
กื
ม อ่ะ เดี๋ยวเราขอกินข้าวเย็นนะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็คงต้องไปพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวตื่นไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าป่ะ พักผ่อนนอนหลับ
ขอกินกันนะ
และตอนนี้เราก็วาร์ปมาถึงตอนเช้าแล้วนะฮะ วันนี้นะเราจะพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมทางน้ำนี่จะอยู่ด้านหลังเราแล้วนะครับผม
นี่
ซึ่งวันนี้เราใช้บริการเพจ วี พาไปนะฮะเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเป็นพายซับก็ได้ หรือว่าเราจะเป็นพายคายักแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งทั้งสองประเภทเนี่ยอัตราค่าบริการเท่ากันอยู่ที่คนละ สองร้อย บาท นี่
อืม
อันนี้ตัวเองเลือกอะไร
ตอนแรกเลือกเป็นไทยซับ
อืม
แต่เลยเปลี่ยนใหม่
เอาเป็นพายคายักแทน
เป็นไทยแทน
อ่าฮะ ก็พี่เขาบอกว่าตอนเช้าๆเนี่ยเหมือนคลื่นมันจะแรงนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต่างกับที่จันทร์ตอนนั้นที่เราไปเนาะที่มันแบบดูเป็นแม่น้ำแบบเรียบๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เสกะโต้งจะรอดไหม แต่ว่าอันเนี้ยเอาตัวรอดไปแล้วด้วยการเปลี่ยนเป็นเรือไปแล้วนะฮะไปพี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่ตาลค่ะ
พี่ตานี่นะฮะอยู่ในเพจวีพาไปใช่ไหมครับก็จะเป็นคนที่พาเราไปทัวร์รอบกวานพะเยาในวันนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้มีจุดหมายตรงไหนบ้างครับ
ก็หลักๆเลยก็จะเป็นที่วัดฮีโร่อารามก็คือวัดกลางน้ำซึ่งเย็นนี้นะคะก็จะมีพิธีเวียนเทียนกลางน้ำนะคะเป็นประเพณีที่แบบไม่มีที่ไหนเลยนอกจากที่จังหวัดพะเยา
ขออนุญาตถามก่อน ครับ
ก็แล้วเดี๋ยวก็จะวนมาตรงเนี้ยค่ะตรงเป็นบ่อบ่อน้ำนะคะในอดีตเนี่ยก็คือเป็นบ่อที่ใช้สำหรับต้มต้มเหล้านะคะแต่ว่าในปัจจุบันก็คือเป็นที่สำหรับวัดระดับน้ำกวานค่ะเราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นอ่าแถบนะคะสีเขียวสีเหลืองสีแดงค่ะจะบอกระดับของน้ำกวานว่าตอนนี้อยู่ในระดับไหนค่ะ
อืม อืม
อ๋อครับ
อืมพี่ผมถามนิดนึง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะวนไปตรงฝั่งโน้นด้วยนะคะ
ทำไมเขาถึงต้มเหล้ากลางบ่อกลางกวาน
คือเมื่อก่อนนะคะตรงบริเวณกว้านนะคะมันเป็นหมู่บ้าน
อ๋อ
มันจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นแม่น้ำแบบนี้นะคะก็คือเป็นหมู่บ้านเป็นเป็นผืนดินเนี่ยแหละค่ะในอดีตนะคะแต่ว่าพอตอนหลังก็คือเขาให้เป็นแหล่งน้ำก็เลยจะมีการผันน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆนะคะให้มาลงที่กวานก็เลยกลายเป็นกวานพะเยาเป็นแหล่งน้ำจริงๆแล้วกวานพะเยาเป็นแหล่งน้ำที่เกิดตามอ่าไม่ใช่เกิดตามตามธรรมชาตินะคะแต่ว่าเป็นฝีมือมนุษย์นั่นเอง
อ๋อ
อืม
นะคะ
คล้ายๆกับอ่างเก็บน้ำเขื่อนอะไร
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีการผันน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆในจังหวัดพะเยาอะค่ะให้ให้มาลงที่
อ่า
ก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำไมมีบ่อต้ม
เออ
ใช่ใช่ผมก็
เหล้านะคะ
อืม
สงสัยว่า <laughs> จู่ๆมีบ่ออยู่กลางกวานได้
<chuckles> จริงๆพี่ก็ไม่รู้นะแต่ว่าเห็นเขาแบบมีแชร์ในเพจของพะเยาอะค่ะก็เราก็เอามาแชร์ต่อในเพจ
อ่า
ก็ พยายามเขาเรียกว่าอะไรให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ในจังหวัดพะเยา
ครับ
ครับผมโอเคไปลุย ใครที่อยากมาทำกิจกรรมทางน้ำที่พะเยาแบบเรานะครับก็สามารถทักไปที่เพจวีพาพายได้เลยนะฮะสามารถเลือกเวลาได้จะเช้าหรือจะเย็นก็ได้เลยครับและที่สำคัญเขาไม่จำกัดจำนวนคนขั้นต่ำด้วยจ้าและตอนนี้กิจกรรมเรียกน้ำย่อยยามเช้าของเราก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปหาอะไรทานกันดีกว่าครับ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะพาไปกินอาหารเช้ากันก่อนนะครับ ซึ่งอาหารเช้าเนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่นี่เจ็ดโมงเช้าเลยจนถึงสิบโมงอ่าแล้วก็เนี่ยห้องอาหารของเรานะจ๊ะ ไปไปหาอะไรกินกัน
แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าช่วงที่เราเข้ามาถ่ายเนี่ยมันเป็นเวลาประมาณเก้าโมงกว่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรายอาหารมันอาจจะดูโหลงเหลงไปบ้างนะฮะแต่ด้วยความหลากหลายเนี่ยก็ยังคงน่าประทับใจอยู่ดีครับก็จะมีเป็นไส้กรอกแฮมไข่ดาวไข่ต้มข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับมีข้าวผัดแล้วก็จะมีกับข้าวอีกประมาณสามอย่างนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหม้อต้มร้อนเป็นข้าวต้มหมูครับผมแต่ถ้าเกิดใครเป็นสายสุขภาพเนี่ยเขาก็ยังมีสลัดผักด้วยนะแล้วก็จะมีเป็นขนมปังปิ้งมีให้เลือกทั้งทาเนยหรือทาแยมนะครับแล้วก็จะมีซีเรียลอาหารเช้าทานกับนมรวมไปจนถึงปาท่องโก๋และขนมไทยซึ่งอันเนี้ยหาได้น้อยมากเลยนะที่จะมีอยู่ในรายอาหารเช้าครับและนอกจากนี้ก็ยังมี station ไข่ซึ่งเป็น station ทำร้อนนะฮะเพื่อนๆก็สามารถสั่งได้ว่าจะเอาเป็นออมเล็ตไข่เจียวก็ได้เหมือนกันครับผมส่วนเมนูเครื่องดื่มนะฮะก็จะมีเป็นน้ำผลไม้น้ำเปล่ากาแฟโกโก้เลือกได้ตามชอบครับและนี่ก็คือเมนูอาหารเช้าที่เราตักมาแบบจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าพี่ๆเขากำลังจะเก็บโต๊ะอาหารแล้วนั่นเองจ้า
และนี่ก็คือการเดินทางใน อี พี นี้ของเสกะโต้งที่กวานพะเยานะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เล็กๆ น่ารัก แต่ว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราทำครบถ้วนเลยเนอะ
ใช่แล้วครับ
อืมก็แวะเวียนมาได้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งแคมเปญของทททนะเขาบอกว่าสุขทันทีที่เที่ยวพะเยาแหมสุขไหม สุขมาก
สุกแล้วก็บินมาเลย สุกทันทีเลย
เอออ่ะและนี่ก็คือเที่ยวทอดน่องของเราใน อี พี นี้นะครับ อี พี หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรที่ไหนนั้นต้องทำอะไรกันบ้างจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ใช่ จนกว่าจะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะสำหรับ อี พี นี้เราไปละจ้า ทิ้งท้ายไว้กับบรรยากาศสวยๆที่พะเยา บ๊ายบาย
มาสรุปค่าใช้จ่ายจากการเดินทางเที่ยวทอดน่องที่พะเยาใน อี พี นี้ของเสกะโต้งกันนะครับ ทริปนี้เราเดินทางกันด้วยโปรสุดพิเศษจาก Air Asia ฮะ แล้วก็มีค่าเช่ารถจักรยานยนต์ ค่าที่พัก ค่าอาหาร รวมถึงค่ากิจกรรมต่างๆ รวมแล้วหารกันออกมา สอง คน ใช้จ่ายกันไปคนละประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทจ้า จ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่านะครับ อี พี หน้ายังคงเดินทางกันต่อที่จังหวัดพะเยา เราจะพาเพื่อนๆไปตามหานกยูงป่า แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปนอนพักผ่อนแบบชิลๆ สบายๆ สงบๆ ท่ามกลางสวนยาง ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นที่ไหน อี พี หน้าห้ามพลาดครับ